มะยงชิดในสวนนึกว่าจะไม่ได้กินเสียแล้วปีนี้ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ชล มนต์ไพรที่บ้านไร่ใจพอเพียง ขอรีวิวมะยงชิดในสวนให้พี่น้องได้รับชมครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ สืบเนื่องจาก เอฟ ซี หลายท่าน และก็พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด และพี่น้องที่ไปทำงานต่างประเทศ อยากดูมะยงชิดในสวนว่าปีนี้ได้ผลผลิตมากเพียงไร ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ปีที่แล้วน้ำท่วมที่หลังบ้านสองครั้งสองครา ท่วมนานหลายวันครับ เกือบตายไปแล้วมะยงชิดผมครับ ดีที่รอดมาได้หลายต้นอยู่ครับ มะยงชิดในสวนออกดอกมาครบสามรุ่นแล้วครับปีนี้ ดูเหมือนมีทีท่าจะออกอีกนะครับในปีสี่รุ่นนี้ครับ ที่นี่ปลูกแบบเศรษฐกิจพอเพียง แค่มีกินเหลือก็ขายหรือแบ่งปันให้พี่น้องรอบๆบ้านนี่นะครับเนื่องจากปีที่แล้วเกิดน้ำท่วมหนักถึงสองครั้งครับ ติดต่อกันเป็นเวลานานหลายวันครับ ผมคิดว่ามันน่าจะตาย แม้แต่ต้นสักสูงๆยังตายครับอืม ส่วนพืชผักสวนครัว เช่นพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ตายเรียบครับ ต้นเล็กๆจมน้ำหมดครับ จมน้ำประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ครับ ก็ลึกอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันตายครับ แต่มันฟื้นขึ้นมาได้ครับ ก็เลยไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรครับ ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ครับ ปีนี้ก็ แค่ได้พอกินครับ แต่ไม่พอขายครับ ดูลักษณะแล้วออกดอกดีอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะติด ลูกดกหรือไม่ครับ แต่ลูกรุ่นแรก สุกแล้วครับ สุกแล้วก็ได้ไม่ เท่าไหร่ครับ พอได้กินครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตมาให้ดูครับ ตอนที่มันสุกมากๆครับ ว่ามันจะ เหลืองอลามได้มาก หลายต้นเลยครับ ตอนนี้มันก็ได้ ไม่มากเท่าไหร่ครับ ตามที่ ถ่ายมาให้ดูครับ ผมขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักเดือนกว่าๆผมก็จะ ถ่ายวิดีโออัดคลิปให้ดูอีกครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ